มีกเก้ก็สีดาแม่เลยนะจะเอ๊เอ็ดพ่อแม่โอ้พี่น้อง สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขสุขนเด้อมื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องเป้บ่าวลาวบ้านนามื้อนี้ก็บ่ได้เกี่ยวข้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฝนก็ตกแผงก็ดีพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ตอนนี้เป้กสิให้พี่น้องเบิ่งฝนตกน้องนุ่นเฮาก็เลโง่ตาฝนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ไปเบิ่งกันเลยก่อนสิไปเบิ่งน้องนุ่นเลขโง่ตาฝนอยู่ให้หน้าก ก็ให้ทุกคนคนใด้กุนแสวคนซักสะแค่ให้เป้ในเด้อฝากเป็นกำลังใจให้เป้เท็ตคลิปต่อไปในเด้อตัวนี้เป้กะได้พี่น้องก็ไปเบิร์ตสุขุสุบเบิร์ตสุขุสุคนเบิรงน้องนุ่นสาวหล่าพี่น้องดาวเล่หงูตาข้นพี่น้องมื่อกี้กันได้ก็ได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วก็พากันเล่หงูพี่น้องเอ้กุนกับโตกะกับรีรอปัญยุจกเธอแล้วนี้เป้กะสิปายให้พี่น้องเบิรงกันเลยน้องนุ่นเล่หงูตาข้นพี่น้องเอ้ย นี่พ่อแม่พี่น้องน้องนุ่นหลากก็เลีงโง่พี่น้องเอ้ยคนตกแหงก็นีเมื่อนี่กระไรพี่น้องพอได้เกี่ยวข้าวเกีียวน้ำก็นี่น้องนุ่นเพิ่นก็ลาดโง่พี่น้องเอ้ยโง่สีลงไปกินข้าวพี่น้องน้องนุ่นหลาก็ะไลโง่พี่น้องเอ้ยน้องนุ่นเล่งโง่ตาคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็คกระทางเมื่องนอกเลีงโง่อย่เทเองน้องนุ่นสาวหล่าพี่น้องนี่เพิ่นยืน ปั่นลักโคพี่น้องเข้าวโง่กินหญ้าพี่น้องน้องนุ่นกับกำลังก้อยบักนี่พี่น้องคนกับโต๊ะอีเอลอพี่น้องโต๊ะแท้โต๊ะว่าพี่น้องโต๊ะแ,แต่หวานซื่อน,นี่ทามมือเลนติดเลยพี่น้องมือน,นี้นะทามมือซ่อนเลยคนโต๊ะมือน,นี้นะเกี่ยวข้าวเกี่ยวดั้มกับเลนทางฟ้าแลนทางน้งคนพี่น้องเอ้ยบ่ซสายาม ดำพี่น้องของทา่าแต่พ่นบัญญามเกลือปบภาพปบพ่นพี่น้องเลยพี่น้องตอนนี้เป๊กก็ลงมาตลาดเลยพี่น้องเลยเป๊กอสิไปเบิ้งแม่ยุธงตะไผ่พยลพี่น้องเลยว่าแม่เอ็ดปลเล่อยยามพ่นตกเลยพี่น้องว่าเีกว่างเพื่อนเพิ่นเหตุยังพี่น้องตอนนี้เป๊กอะที่ไปเบิ้งกันเลยอยู่พูดแลพี่น้องตะไผ่พูดและว่าลราเหตุยังตัวนี้ ไม่นี้พอมีเว็กพิการนวนน้องสาวน์วนแม่พี่น้องเอ้ยติดตามเพิ่มกำกันเด้อแต่นี้เป็กกับสิไปเบิ่งแม่กันเลยนั่นพี่น้องแม่เป็กอ่ะจัลาวนั่งเฮ็ดนั่งและอยู่ใน,นตะไผ่นะพี่น้องแต่นี้เป็กกับสิไปค่อยๆลอยไปยกแม่พี่น้องเป็กก็ค่อยๆไปพี่น้องแม่เป็กเมันอนกาเดินเรานั่งกินล่างพี่น้องเอ้ยตากเช็ดเราแล้มีเป็กกับสิด่าแม่กันเลยนะ จ้าเอ๊ <laughs> เอ็ะเปล่าแม่ปิ้าโอ้พี่น้องมเอน,นี่แม่ฮาปิ้งป่ายไดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอู้คักขักขักพี่น้องอ๋อโตแม่ได้กินปิ้งป่ายแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฝนโต๊ะเอนี่ก็ได้เอ็ะเปล่าแม่นั่นน่ะโป้ปลตะไโป้อ่าพี่นออ้องโป้มันหวาแต่เสือแม่ ปามื่อนี่แม่คอยว่างแห่ได้ปิ้งปลาพี่เราเงินว่างเลยพี่น้องเอ้ยมื่อนี่ไม่ได้เก็บข้าวหรอแม่เก็บขาวเก็นัอ้เก็บข้นถั่มพี่น้องเอ้ยต่เนี่ยครับเมาหยอดแม่ครับด้พี่น้องเอ้ยมาย่อเด้อวันนี้ย่อเน่เท่าอันนี้พี่น้องเอ้ยย่อละม้นดีพี่น้องอ้าวอ้อมตะไผ่เมื่อนี่อ้อมตะไผ่พี่น้อง ป้าแม่จะปิ้งเพิ่องเราป่านี่ชุกก็ได้นี่นะอ๋อพี่น้องปิ้งป่าชุกก็ได้นี่อ๋อข่าวดีปิ้คอยกินว่าเนี่ยนะๆๆ <c oughs> แม่สร้างขึ้นไปกินโดดพี่น้องเอ้ยโอเควันนี้เราคอยหมากแม่เอ้ยวันนี้เป๊กสิหืง้นไปกินปิ้งป่ากันเลยพี่น้องติดตามมาเบิรงน้ำกันเด้อกังว่ายจะมาชอบทำแมวอะเอ็ดอันเดอร์ยูเพื่อนวะปิ้งป่าพี่น้อง เพื่นบ่อเอาปิ้งปลาขึ้นไปกินตอนนี้เป๊ก็ซื้อไปกินปี้งปลากันเลยพ่อแม่พี่น้องเต้ดาวเาเบอร์ลำกนเด้อไปกันเลยสวัสดีพ่อแมพี่น้องเป๊กัอาเพื่อนมันกินนะเด้อนี่พี่น้องปี้งปลาเยอะๆเลยพี่น้องเอ้ยนี่ตอนนี้เป๊กกับซีแกะกันเลยพี่น้องเอ้ยโด่งดีนี่พ่อแม่พี่น้องไปจอบแม่ยุติฝ่ายสแม่เปี้งปลาให้กินพี่น้องเอ้ยสักซักพี่น้องเอ้ยนี่พี่น้อง อันวนี้เป็กอะคล้ายติ๊กข้าวกันเลยพี่น้อง tummy, ติ๊กข้าวกับติ๊กใ่า่ๆเลยพี่น้องเอ้ข้าวไหมข้าวไหมพี่น้องข้าวแซงเลยพี่น้องเอ้อันนี้เป๊กัะที่เริ่มกินกันเลยพุกนายพี่น้องมาเด้อมากินข้าวลำกันพี่น้องนุ่นเพื่อการเล่หโง่พี่น้องเอหล่าก็กินข้าวอิ่มแ้วห้องหมาเพิ่งกบยากพี่น้องเอแม่เป๊กอะอิ่มเลยพี่น้องกินคนเดียวพี่น้องเอ้มาเด้อมาเด้อนี่นี่ติ้งป่าคักๆพี่น้องห้านอ่อด้วยนี่กะ แจวพี่น้องเป็นกันที่เริ่มกินกันเลยโอ้ขาขาดพี่นอ้อยกินข้าวเศร้าเด้อแม่พี่น้องมาๆม,มากินทํากันนี่ตัวแรกเลยพี่นออ้องอืมจำแจวพ่อพี่น้องเอ้สซบแซบพี่น้องแซบบปดี ช่วงน,นี้พ้นตกพ่อพี่น้องเอ้ยอ่ปลาที่ตรงไร้ล่า,าพี่น้องมึงกับปลาห้ามพี่น้องเลยไงปุกปลาคออ้อแซ่บปีนพี่น้องเอ้ยมันกินนลมกันเด้ออยูุหงอยู่หนาพ่อแม่พี่น้อง เซ็งอะพี่น,อน้องเซ็งโหนบ่ะเอออยู่พี่น้องทางทางข้างก็เป็นงโนง,นง,นนงโนนน่พี่น้องเลยเอาเงินเล่นโง่จนเนิ่นพี่น้องพาเป๊กเก้วเข้าขกับแม่แล้วเมื่อไรแทนโหนนั่นก็เลยเล่นโง่ได้สะลุสบายแล้วตานนี้ เนื้อบอยมอืมหมันแสบดิพี่หน่อยดำแจ้ามะเขียวแสบขนาดอืม,อมแซ่บแสบพี่นอ้องถามตู่ตัวนี้แนละ้วพี่นอ้อย เฮ้ยงางาโยเป๊ะพี่น้องแซ่บๆน้องกินงาอยู่หนาคือเกาพี่น้องไงยู่หนาคือเกามึงกินผู้เดีพี่น้องเอ้ยอาร์ีเบอแซ่บกันเด้อ คนโตกันย nh nh ังแย่งยากกันอยู่พี่น้องดูคนชื่มิงเลยน้องด้อมก็ออกไปหน้าโคกพี่น้องเลยเจ้าเอ้าวก็ทรงปากให้พ่อเก้าพี่น้องเลยนี่จ้งอื้มขาอะไรอืม In ra sạch bạc, in lạc sạch bạc, in lạc Bơm bạc, hello lạc sạch bạc, in lạc sạch bạc, cái lạc sạch bạc, in lạc sạch Chắc in lạc sạch bạc, in nè mày thương มันมีเท้มหัวอ่ะมันมีเิ้เข้าซช่มันยู่มาน,น,นี่กะกนะนี่จับพี่นอ้องซองชิวกกินโตช้าด้ด<อ>้พี่นอ้องไห้เธอแม่กนลองมืดแน่ยาับเด่นิ้นนยากพีน้องกินโตชิท้าพี่นอ้องจับคำแรกเด้อพี่นอ้องนี่ก็ได้ คำแรกพ่อพีดคำแรกคำชุนใต้ฝากพี่น้อยยินดีด้วยเหมือนนี่การหกโว่าไว้ให้แม่กับกนอ้องแบบนุ่แบบนพี่แบบน้อง้อยหมั่แบบนยินดีพี่แบบน้อยปลาลงต้อนชุนแนบแนบพี่แบบน้องแบบ ต้นก็ตกกมัดมือมาดเวี่พี่น้อย่องเลยลอ,อ,อ,อินมะเด้อพ่อแม่พี่น้องมาเนี่ยก็ได้อินถักอันนี้พี่น้องแม่ปีงป่าเ็ากินไปหาแม่พาโอ้แม่ปีงป่า พี่ดอเอ้นกินโลดชุกแล้วโอ้ดีใจก็พี่ดอเอ้ยแบบพิเศษเลยพี่น้องเอามามึงดีก็ได้แม่ปิ้งปลาท่าวัอนี้เป๊กอะซีมาจบคลิปสำนีเด้อแม่พี่น้องถ้าผู้ใดเข้าเบิ่งคลิปเปแล้วกันอย่าลืมภาพเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครต์ให้เป๊กเนี่ยเด้อเพื่อเป็นคลิปต่อไปพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เป๊กจสิจบคลิปพ,พอ,อกันคลิปหน้าเด้อแม่พี่น้องบ๊ายบาย